ไม่แล้วสักครู่
อยู่ครับอ๋อใช่อยู่ครับโอ้สบายครับ โอเคโอเค ได้ครับ
อ่า
เมื่อกี้ก็โทษทีนะครับตกไปหนึ่งเรื่องคือเรื่องที่ มันก็น่าคิดนะครับว่าที่บอกว่าทุกคนทราบหมดว่าเขาจะมีการจ่ายเงินรอบต่อไปให้กับแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นอีกเนี่ยวันที่สิบเดือนพฤศจิกายน พอเราจ่ายเงินเราก็จ่ายเงินสามสิบเอ็ดตุลาคม มันชวนให้คิดหรือเปล่าว่าทำไมถึงเป็นที่สิบพฤศจิกายนแสดงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นอย่างที่น่าคิด เป็นเรื่องที่น่าคิดจริงๆนะครับทางทางเราเองเราก็ไม่ทราบว่าทำไม มันคิดไปมันก็เป็นแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประเด็นนี้ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมเชื่อผมพูดเรื่องนี้ก็มีประเด็นแต่ว่าก็ต้องพูด ว่าถ้าเกิด อยู่ดีจะบอกว่าที่สิบนี้จ่ายเงินแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณจะได้ตังค์หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องแรงงานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคิดให้ดีๆคิดให้ดีๆว่าว่ามันจะอยู่จะคุ้มหรือเปล่า นะครับแล้วผมเองผมก็เดี๋ยวประเดี๋ยว แถลงข่าวเสร็จผมก็จะโทรหาทูตอิสราเอลด้วย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ควรที่จะต้อง อย่าเอาเรื่องของเงินมาแลกกับชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย ผมก็ต้องโทรไปขอร้องอ่ะ แล้วก็ ต่อว่าด้วยว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยควรจะต้องดูแลเราให้ดีกว่านี้ ถ้าเราอยากจะกลับเราจะกลับวันไหนก็ควรจะต้องจ่ายค่าแรงมาตรงนั้น นะครับไม่ใช่ว่ามาเอาเอาเอาเงินมา ล่อเพื่อให้เราอยู่แล้วก็ ถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับขอบคุณครับ
งั้นงั้นไทยกลัวว่าแบบ มีกระแสดราม่าตีกลับขนาดนี้ก็มาพูดอย่างนี้ทำให้แรงงานหวาดกลัว
ผมพูดไปแล้ว ผมพูดไปแล้ว พูดไปแล้วตีกลับก็ตีกลับก็ต้องก็ผมผมก็ต้องรับอ่ะหน้าที่ผมคือ ดูแลความชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยทุกคนครับผมผมผมน้อมรับครับ
แสดงว่าแรงงานไทยที่ถูกบอกว่าให้เลื่อนจ่ายเงิน
ถ้าแบบนี้จะจำเป็นจะต้องมีการประสานพูดคุย
ทีละ
ออกไปนี่
กับทางอิสราเอลไหมคะ
คนครับทีละคนครับทีละคนครับทีละคนนะตัดตายก่อน
เรื่องเงินเดือนนะคะ ถ้าแบบนี้จะต้องมีการประสานพูดคุยกับทางการอิสราเอลให้คุยกับนายจ้างไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยประเดี๋ยวผมเนี่ยจะแถลงข่าวผมจะโทรสายตรงไปหาท่านท่าน ท่านทูตอิสราเอลตรงนี้เลยว่าตรงนี้มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ นะครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีการพูดคุยกันตรงนี้นะครับอ่ะ
จำนวนแรงงานที่ถูกยื้อเอาไว้ในเรื่องของเงินเยอะไหมคะจากข้อมูลที่นายก
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยแต่ว่าข้อมูลตรงกันหมดนะเขาจะยื้อถึงวันที่สิบอ่ะใช่ไหมพวกนายจ้างเขาคุยกันเองผมว่าก็อาจจะมีหลายเจ้าเหมือนกัน
ทางกระทรวงแรงงานจะมีการพูดคุยกับทางเอเจนซี่ติดต่อที่นำแรงงานไทยไปทำงานไหมคะ
นะครับ ก็แน่นอนครับว่ามีการสั่งการไปแล้วว่าต้องมีการพูดคุยแล้วเดี๋ยวผมใช้ท่านทูตอิสราเอล ประจำประเทศไทยเนี่ยได้มีการประสานงานไปด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
มีอีกข้อเสนอหนึ่งอะค่ะทางแรงงานบอกว่าอยากให้ทางประเทศไทยจัดหารถบัสอะค่ะรับส่งเอ้ยรับสำหรับแรงงานไทยที่ยังคงติดค้างอยู่ในพื้นที่อะค่ะ
จัดหาอะไรนะครับ
รถบัสค่ะ เข้ามาในพื้นที่
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเราถ้าเกิดถ้าเกิดพื้นที่เปิดเนี่ยเราจัดการตลอดเวลาครับเต็มที่อยู่แล้ว นะครับปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนบอกว่าจะไปเราจัดรถบัสไปเกิดมาน้อยคนรถบัสไปก็ไม่คุ้มอีกอะไรอีกมันมีหลายอย่างเหลือเกิน ผมถึงบอกเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ก่อนว่าเราควรจะกลับ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการ ยืนยันนะครับเมื่อกี้ผมพูดกับท่านท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดชัดเจนนะครับท่านก็บอกว่าถ้าเกิดมี เรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเมื่อไหร่เนี่ยถนนถูกตัดขาดไม่สามารถลำเลียงออกมาได้ จำนวนเงินเท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพูดกัน นะครับเมื่อกี้ที่ท่านผู้สื่อข่าวถามมาเรื่องไม่ไม่กลัวดราม่า กระแทกกลับหรือว่าอะไรก็ก็มีก็ต้องมีครับแต่ว่าความจริงคือความจริงนะ ถ้าเกิดผมไม่พูดวันนี้ผมถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะเสียใจภายหลังเพราะฉะนั้นผมพูดวันนี้ดีกว่า นะครับแล้วพูดโถที่สามแล้วว่าถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็ควรที่จะบอก ญาติพี่น้องด้วยว่าอย่าเลยกลับมาเหอะ นะครับเดี๋ยวเราก็กลับมาประกอบอาชีพของเราใหม่ที่นี่ก็ได้ นะครับรัฐบาลจะช่วยดูแลให้นะครับอย่างเต็มความสามารถเท่าที่สามารถทำได้ขอบคุณครับ
ความหวังอันนี้